คุณแม่วราพรคุณมาดูนี่อ่ะนี่ คุณมาดูคุณแม่วราพรหน่อยคุณแม่วราพรเนี่ยนอนติดเตียง อ่ะ นี่ เปิดให้ดู นี่ก่อน คุณแม่อายุ54ยังทำได้เลยคุณแม่เป็นผู้พิการนอนติดเตียง นะใครลังเลอยู่คิดดีๆเนี่ยเห็นไหมคุณแม่นอนติดเตียงอันนี้คุณแม่จดไลฟ์นะอายุ54ยังมานั่งจดวิธีการทำธุรกิจ คุณแม่อายุ54มานั่งจดนั่งเขียน อ่ะนี่มึงเข้าไปดูรายได้ของคุณแม่ล่าสุดตอนนี้เท่าไหร่ ไปดูรายได้ของคุณแม่นะคุณแม่อายุ54ปีแล้วนะ แล้วนอนอยู่ที่เตียงด้วย ดูไลฟ์ด้วยนะ เดี๋ยวดูรายได้ของคุณแม่ โอเคเดี๋ยวดูรายได้ของคุณแม่อ่ะไหนดูรายได้ของแม่ดิ คุณแม่อายุ54รายได้ 72,000 อยู่ที่บ้านนอนติดเตียงด้วยนะ คุณว่าจะไปหาที่ไหนรายได้วันละ 70,000 สำหรับคนอายุ54นอนอยู่ที่เตียง กับการเริ่มธุรกิจ2ชิ้น3ชิ้น 2,000 3,000 บาท นะ โอเค